กลับมาแล้วมหกรรมลดราคาสินค้าอุปกรณ์ทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่ควรพลาด มีสินค้ามากมายให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านมาเลือกไปทำความสะอาดไปฝากเป็นของขวัญในช่วงส่งท้ายปี ไม่ว่าจะเป็นถังปั่นเราก็มีให้เลือกถึง สาม รุ่น น้ำยาฆ่าเชื้อโรคทำลายล้าง ไม้ถูพื้นทนไม้ทนมือ ก็มีให้เลือกหลายขนาด อุปกรณ์ใช้ในห้องน้ำก็จัดมาลดแบบครบครัน แปรงขัดพื้นมอบฟองน้ำ พี วี เอ ก็ไม่พลาดมาอยู่ในงานนี้ด้วย ที่พลาดไม่ได้คือ สินค้าล้างสต็อกราคาเดียวทั้ง ยี่สิบเก้า บาทและ เจ็ดสิบเก้า บาท ย้ำราคาเดียวที่ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว สินค้ามีจำนวนจำกัดแล้วมาพบกัน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น รออะไร สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามา โรงงานอยู่ซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ ใกล้โรงเรียนสารสาสน์ประชาอุทิศ